เนสกาแฟเรดครับแก้วแรกยามเช้าหอมกลมกล่อม ฉ่อยหน้าม่านตอนหมอยาท่าจะเด็ด
เออเออเออ ตัวฉันเป็นหมอยา เปิดรักษาคนป่วยไข้ ฉันเรียนแพทย์มาจากพ่อเพราะว่าแกเป็นหมอสมุนไพร ด้วยฉันมันศึกษาจนเป็นหมอยาที่ยิ่งใหญ่ และที่ยิ่งใหญ่ ปรุงเป็นทุกขนานเพราะว่าวันวันคุยกับรากไม้ ฉันคุยกับรากไม้จนเป็นหมอมือทอง คนเข้าคิวจองกันมากมาย เดี๋ยวต้องมีคนมาต้องบดพารารอคนไข้ <coughs> เอ้ยนั่นไงหมาจริงด้วย โอ้ค่อยๆโอ้โห เดี๋ยวถ้าถึงแล้วปลุกด้วยนะ โอ้
ถึงแล้วถึงแล้วสวัสดีเจ้าคุณหมอจ๋า
ย
คนไข้มาหาและจะได้ไหม
อ้าวยินดีทุกมือ
จ้า
อยากให้ช่วยเรือในเรื่องอะไร คุณยาย เชิญนั่งก่อน
โอ้ยอย่างนี้งอนนี่คือสาวใหญ่ เรียกยายได้ยังไงกันนะพี่สาวละกัน เรียกใหม่
อ๋อจะให้ผมเรียกพี่
จ้า
ดีดีดีหรือจะเรียกใคร
นี่จ้า
<laughs> เชิญนั่งครับพี่สาวมาตรวจสายตายาวใช่หรือไม่
โอ้ยตายตายละคุณหมอขา ไอเรื่องสายตานี่ยังแจ่มใส
อ๋อยังแจ่มใส
ฉันเป็นสาวพรหมก็มาจัน ไม่เคยผ่านซึ่งมือชาย
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เคยผ่านก็แต่มือฉัน
เฮ้ย
คอยลูกปลอบขวัญยามเดียวได
อ๋อ้โอเค
นี่ แต่แล้วเรื่องก็เกิด
มันเป็นอะไรเป็นไง
เมื่อฉันถูกเปิดห้องหัวใจ
เฮ้ย
พี่
อ๋ออยากจะรู้เรื่องนี้ เล่าให้ฟังหน่อยพี่เล่าได้ไหม
ได้ว่าได้ ก็คือมีหนุ่มข้างๆบ้าน
นั่น
มาส่งยิ้มหวานชวนหวั่นไหว
พบรักว่างั้น
รั้วบ้านอยู่ติดกัน เขาก็ขยันยิ้มก็มาให้
เขาชอบเลยชอบ
ชอบนะ
เขาชอบเลยชอบ
ใช่ พักหลังนี่ก็ยิ้มบ่อย
โอ้
อยากจะถามหมอหน่อยว่าฉันจะท้องไหม ถ้าฉันจะท้องไหม
<laughs> มันไม่ใช่ประกัด
เอาเหรอ
ประกัดอยู่คนละโหลมองกันมันท้องได้
เอาเหรอ
เข้าเรื่องเลยดีกว่าจะให้หมอรักษาอาการไหน
ได้ค่ะ ตั้งแต่เจอชายคนนี้มัน3 วันดี4 วันไข้
มันเอาอะไรมาปล่อยเปล่า
เลือดไตลมก็จะมาปลายนิ้วเริ่มชา ถึงหัวไหล่
โอ้
ท้องอืดแล้วก็ท้องเฟ้อง่วงเหงาหาวเลอเสียเหลือหลาย
นั่น
กลืนเหียนเวียนศีรษะ
เป็นหลายโรค
นี่สงสัยจะว่าจะเป็นไข้ใจ
อาการเยอะแยะ
ค่ะ
หมอขอแนะเอาไว้
เอาไงคะหมอ
ถ้ายาหมอเอาไม่อยู่ให้ใช้ยาเบื่อหนูจะช่วยได้
ค่ะ เบื่อหนูเหรอแต่ว่าหนูไม่เบื่อนะ
ไม่ใช่ยาไม่ใช่เบื่อหนู
อ๋อเหรอ
มันเป็นยาเบื่อหนู
อ๋อไม่ใช่เบื่อหนูแต่ว่าเบื่อหนู
มันคนละอย่างฮะ
อะไรนะ
เบื่อหนูไม่ใช่เบื่อหนู
อ๋อหนูจี๊ดจี๊ด
หนูจี๊ดจี๊ดไม่ใช่หนูนี่ <laughs> เข้าใจยัง เข้าใจยาก แต่มาวันนี้โชคดีมากหมอมีว่านหายากรักษาได้
ว่านเหรอ
ว่านเนี่ย
ว่านยังไงครับคุณหมอ
มันเป็นสมุนไพรไง
เป็นว่านหายากเหรอ
เป็นว่านหายาก
ยากว่าอะไรอ่ะ
แต่ ยังเหลืออยู่ครึ่งท่อน เดี๋ยวขอเวลาหาก่อนจะได้ไหม
เอ้าทำไมต้อง
เพราะมันเป็นว่านหายาก
โอ
นี่หามานานมากยังไม่เลิกหาย
้ ยนี่เรื่องว่านเอาไว้ก็อ่อนเอาที่มีแน่นอนก่อนก็ได้
เอางั้นมียายอดนิยมจะให้เอาขิงไปต้ม พอช่วยได้
อันไหนขิงคะ
<laughs> อันไหนขา
ฮะ
มันมีขาก็ขิงอะ
นี่ขา
ถ้านั่นขาอันนี้ก็ขิง
ฮะ โอ้ไม่ให้หยิบก่อน
ราคาก็5 ตำลึง
จ่ายเป็นผักบุ้งกำหนึ่งก็จะได้ไหม
เฮ้ย
เพราะตำลึงฉันไม่มีเคยปลูกหลายที่แต่มันไม่ขึ้นให้
สวัสดีครับคุณลุงต้องการยาปรุงชนิดไหน
หมอจะรักษาที่ ช่วงนี้ผมชอบเป็นไข้
เอ๊ะพูดอย่างนี้หมอชักงง ตกลงว่าลุงชอบไหม
เอ้าเป็นไข้แล้วใครจะชอบ
เอาก็เมื่อกี้ตอบว่าชอบ ใช่ไหม ฮะ
ตกลงใครงงเล่า หมอหรือเรา หรือใคร
ก็เมื่อกี้บอกว่าชอบเอ้ยก็เมื่อกี้ลุงพูดว่าให้หมอรักษาที่ว่าชอบเป็นไข้อะถ้าหากลุงชอบมันนักหนาก็ไม่ต้องรักษาก็ชอบไป
ใช่ชอบเลยลุง
ไอ้แบบนี้ดูทีท่า ฉันน่าจะบ้าก่อนจะหายไข้
ก็หมอไม่อยากให้เคร่งเครียดเนี่ย ไอ้ความซีเรียสเนี่ยมันเรื่องใหญ่เพราะจากประสบการณ์อธิชำนิชำนาญในการเจ็บไข้แค่หมอดูก็จะรู้ว่าไม่ต้องรักษาเดี๋ยวลุงก็หาย มันเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันมันอาจจะทำงานแบบไม่ตั้งใจ
อ๋อ
ภูมิคุ้มกันอู้ไง
โอ้
ไม่ทำงาน
โอ้ อู้งาน
อู้งานนะเนี่ย มีทางแก้คือต้องบำรุง
ทำไงอ่ะ
ให้ช่วยพยุงภูมิคุ้มภัย
โอ้
อ้าวแล้วต้องทำยังไงบ้าง
นั่นสิคะ
หมอบอกให้ฟังหน่อยได้ไหม
ตั้งแต่โบราณกาล ไอ้ขมิ้นชันมีคุณยิ่งใหญ่
อ๋อเหรอคะ
เออ
มันมีคุณประโยชน์มากมายขมิ้นชันเนี่ยจำไว้เลย
ค่ะ อ๋อเหรอ
ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันสรรพคุณอีกด้านคือชะลอวัย
โอ้ชะลอวัยวัยแก่
เออ อืม
คือชะลอวัย
เออเออ
ชะลอวัย
อย่างลุงเนี่ยหน้าเหี่ยวต้องไปหามาเคี้ยวแล้วจะสดใส
เออ
เคี้ยวขมิ้นชัน
อ๋อ
แล้วจะสดใสแ
แล้วอย่าง
เออ
ล้วก็
ป้า
อย่างป้าเนี่ยวัยทองร่างกายเรียกร้องหลายเงื่อนไข
ค่ะ
ต้องบำรุงให้ถึงพร้อมดีกว่าเสียแล้วซ่อมเป็นไหนไหน
ก็คือต้องกันไว้ว่างั้นเถอะ
เอ้ย เสียแล้วซ่อมมันซ่อมยากกว่า
อ่า
โอ้ก็ต้องกันไว้
นะ
ดีกว่าแก้
กันไว้
กันไว้กันไว้
กันไว้ กันไว้ดีกว่าแก
ค่ะ
ขมิ้นชันดีนักแลช่วยได้
โอ้โหค่ะค่ะค่ะ
เออ พอรู้อยู่เหมือนกันว่าขมิ้นชันนั้นช่วยได้
ค่ะค่ะ
เคยกินแบบสดๆอุ้ยมันฉุนไปหมด
คือ
กินไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้ย
เคี้ยวสดมัน
หัวออกเดียวกัน
โอ้โห แสดงไม่ค่อยมีงานใช่ไหมเสียงใส
คือหัวอกว่าเดียวกันถ้าอยากได้ขมิ้นชันที่ทานง่าย
เออ เออ
อ๋ออยากได้ขมิ้นชันขมิ้นชันง่าย
ค่ะ อยากได้อยากได้
เออ
โชคดีอย่างเหลือแสนที่หมอเป็นแฟนแบรนด์ซุปไก่
โอ้เหรอคะโอ้ดีอ่ะ
เออ
นี่
เป็นมานานยังคะคุณหมอคะ
โอ้ยยืนหยัดมานานปีแถมตอนนี้มีสินค้าใหม่นี่คือสูตรขมิ้นชันมีทั้งสารอาหารจากซุปไก่
โอ
อืม้
ผสานขมิ้นชัน รับประทานก็ง่ายง่าย
โอ้เหรอคะ
ก็ง่ายง่าย
ง่ายง่าย
ง่ายจริงนะ
โอ้เหรอคะ
อืม
น่าดื่มจัง
ทานง่ายทานง่าย นี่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 
ค่ะ
วิตามินซีก็เนืองแน่นเบต้ากูแคลนนี่ก็มีให้
โอ้
สี่ประโยชน์ที่คัดสรรแล้วที่สำคัญดื่มง่าย
โอ้เหรอคะโอ้ยดีจังเลยถ้าดื่มง่ายอย่างนี้นะขอลองขวดได้ไหมเอ่ย
ดื่มง่าย
อ่ะ2 ขวดเลยผมก็สนใจ
สองขวดเลยเขาสนใจ
เอาคุณโชคดี พอดียังมีหมอให้อ่ะพอดียังมีหมอก็เลยให้
โอ้ยขอบคุณนะคุณหมอขาที่มอบแบรนด์มาให้
แบนมาให้
ค่ะโอ้ยดีขอดื่ม งั้นขอดื่มดูจะได้รู้รสชาติใหม่
อุ้ยดื่มง่ายดื่ม
ๆค่ะ
ดื่ม เป็นไงเป็นไง ฮะ ดื่มง่าย
โอ้ยดื่มง่ายว่าดื่มง่าย รสชาติก็ดีดีขอบคุณนะที่มอบมาให้
อยากเอาใหม่หรือเปล่า
เอ้ามีอีกไม่เล่าถ้าจะเอาใหม่
เอ้ยถ้าอย่างนั้นนะก็ยินดีไอ้ที่ดื่มเมื่อกี้ขวดสุดท้าย
เอ้าหมดแล้วเหรอ ไม่หมดเร็วจังอ่ะ
เพราะของดีมีน้อย ฉันดื่มบ่อยเลยหมดไว
โอ้
ดื่มบ่อยก็เลยหมดไว
ดื่มบ่อย
น่ะ
แต่หาซื้อได้ไม่ยาก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีมากคือคนขาย
โอ้คนขายเยอะโอ
โอ้ยเยอะแยะโอ้โหหาซื้อสะดวก
้ มีหลายสถานที่มีหลายร้านค้า
เชิญไปหามาดื่มด่ำที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไทย
ค่ะ
เอชา
เอชา
เอชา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 
หน่อยแม่
หน่อยแม่
เยี่ยมเลยเยี่ยม
นี่ถ้าพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพนะ
ครับผม
เห็นบอกวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำกัน
อืม
ถูกต้องครับ
อ้าว
เออ
คือ
เป็นสินค้าใหม่ฮะ
เออ
ที่ช่วงนี้เราต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองยิ่งกว่าเดิมนะครับนี่เลยครับนี่คือแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชันสมุนไพรที่เชื่อว่ามีประโยชน์หลากหลายต่อสุขภาพในขวดนี้
ครับ อืม
เสริมเบต้ากลูแคนและวิตามินซีที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
และได้คุณประโยชน์เต็มๆนะครับ
ครับ
รสชาตินี่ก็ดื่มง่ายใครที่ยังไม่ได้ดื่มก็ไปลองหามาดื่มกัน
อ่า
ครับ
ด่วนเลยนะครับ
แบรนด์ซุปไก่สกัดใช่ไหม
โอ้
ผสมขมิ้นชัน
อ๋
เออ
เหมาะ
อ
ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าไงเรากาดต้องไม่ตกนะต้องพร้อม
สำหรับทุกคนเลย
สำคัญร่างกาย
กินอาหารต้องครบ5 หมู่แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วย
นั่นเลยครับผมนะ
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ฮะ
ใช่และเสริมด้วย2สิ่งดีๆในขวดนี้แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชันหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศหรือสั่งออนไลน์ได้ที่ Shopee และ Lazada
อ๋อเหรอ
โอ้ดีเลยนะ
สั่งได้
ส่วนแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่าขวดนี้นะครับ
เออ อืม
อ่า
ดีไม่แพ้กัน
เออ
ก็แหมก็ดีอย่างนี้ก็ซื้อทั้งสองสูตรเลย
ซื้อ
ติดไว้
นี่
ใครสนใจช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันก็ไปหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
ครับผม
นะสั่งออนไลน์ก็ได้ Shopee Lazada
วันนี้มาฉ่อยกันเรื่องสุขภาพนะ
ครับผม
มีสิ่งดีๆมาบอกกันด้วยหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ
ถูกต้อง
หรือสั่งทางออนไลน์ทาง Shopee Lazada ก็ว่าไป
ได้หมดเลย
จำไว้นะฮะแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่าแล้วก็ขมิ้นชัน
ครับผม
ครับ
สัปดาห์หน้าเอาของดีมาอีกนะ
เอามาดิ
มีดิ
คุณพระช่วย